การสำรวจแหล่งกำเนิดน้ำเสียของหอพักสุรนิเวศน์ เจ็ด และหอพักสุรนิเวศน์ สิบหก วิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยนักศึกษาสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อมชั้นปีที่ สี่ Sec สาม แผนที่เส้นทางน้ำเสียของหอพักสุรนิเวศน์ เจ็ด และหอพักสุรนิเวศน์ สิบหก
แหล่งกำเนิดน้ำเสีย การสำรวจแหล่งกำเนิดน้ำเสีย บริเวณอาคารหอพักสุรนิเวศน์ เจ็ด น้ำเสียที่เกิดจากหอพักสุรนิเวศน์ เจ็ด มาจากการทำกิจกรรมภายในหอพัก เช่น น้ำเสียจากห้องน้ำ ซึ่งมีทั้งการชะล้างน้ำส้วม หรือการล้างภาชนะและซักผ้า และภายในหอพักสุรนิเวศน์ เจ็ด มีการทิ้งเศษอาหารและชำระภาชนะใส่อาหาร ก่อให้เกิดเศษอาหารหรือน้ำเสียที่มาจากการล้างภาชนะ จึงมีการติดตั้งบ่อดักไขมันเพื่อให้น้ำและน้ำมันแยกตัวออกจากกันได้ แล้วจึงปล่อยน้ำทิ้งไปยังรางระบายน้ำต่อไป และจากภาพจะเห็นว่าบริเวณหอพักมีการติดตั้งบ่อดักไขมัน และมีท่อสูบน้ำจากระบบประปาประตูสี่
ท่อสีดำคือส่วนของท่อรีไซเคิล ซึ่งเป็นน้ำที่ผ่านการใช้งาน และนำมาบำบัดตามกระบวนการ เพื่อให้สามารถนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ได้ ท่อสีฟ้าจะเป็นท่อของน้ำประปาที่นำมาใช้ภายในหอพักสุรนิเวศน์ เจ็ด ซึ่งท่อทั้งสองจะถูกส่งเข้าไปภายในหอพักสุรนิเวศน์ เจ็ด
ระบบบำบัดน้ำเสียจากหอพักสุรนิเวศน์ เจ็ด น้ำเสียจากหอพักสุรนิเวศน์ เจ็ด จะถูกรวบรวมผ่านท่อส่งต่อมาที่บ่อดักไขมัน เป็นการแยกไขมันไม่ให้ไหลปนไปกับน้ำก่อนปล่อยลงสู่ท่อระบายน้ำ จากนั้นน้ำเสียจะถูกส่งมายังระบบท่อแยกน้ำฝนกับน้ำเสีย ท่อน้ำฝนจะไหลตามท่อลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ส่วนท่อน้ำเสียจะถูกรวบรวมส่งไปยังระบบบำบัดน้ำเสียฟาร์มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดน้ำเสีย จากนั้นน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้ว ก็จะถูกนำไปรียูสใช้ในชักโครกในห้องน้ำหอพักต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นการสำรวจน้ำเสียหอพักนักศึกษาหญิงหอ สิบหก ค่ะ
จากการสำรวจแหล่งกำเนิดน้ำเสียบริเวณหอพักสุรนิเวศ สิบหก โดยน้ำเสียเกิดจากการทำกิจกรรมต่างๆภายในหอพัก เช่น น้ำเสียจากห้องน้ำ ห้องส้วม การชะล้างภาชนะ และการซักผ้า ต่อมาระบบบำบัดน้ำเสียของหอพักสุรนิเวศ สิบหก น้ำเสียภายในหอพักที่เกิดจากการทำกิจกรรมต่างๆ จะส่งไปยังท่อน้ำรวม และส่งต่อไปยังระบบบำบัดน้ำเสียฟาร์มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนการบำบัดน้ำเสีย น้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วจะนำไปรียูสใช้ในชักโครกในห้องน้ำของหอพัก กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ